ดีครับพี่น้องครับผมลุงธัชให้โชคพบพี่น้องของเราอีกแล้วครับหนึ่งงวดวันที่หนึ่งเมษายนครับและวันนี้ครับจะมานำเสนอครับวิ่งบนตัวเดียวครับพี่น้องครับซึ่งจะเป็นชุดที่สามที่ผมจะลงต่อไปนี้ชุดที่หนึ่งลงเสร็จชุดที่สองลงเสร็จใครเข้ามาใหม่เข้าไปหาดู แล้วเอาชุดที่หนึ่งมาชนชุดที่สองและมาชนชุดที่สาม มาครับฟังคำเตือนแล้วเข้ามาดูรายละเอียดในรายการกันอ่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้พี่น้องครับคลิปต่อไปนี้ที่ผมกำลังนำเสนอนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลและช่องของเราครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะด้วยความหวังดีจากลุงธัชให้โชคมาครับฝากและเตือนแล้วทีนี้มาดูตัวสูตรและวิธีทำกันทำยังไงครับ สูตรนี้ผมให้เอาสามคูณหลักหน่วยครั้งที่สามแล้วบวกด้วยหลักสิบบนอ่ะสามคูณหนึ่งเป็นสาม สามบวกหกเป็นเก้า คำนวณหนึ่งกุมภามาใช้สิบหกกุมภาผมได้วิ่งเก้าถ้าสูตรเดินต่อเราจะเห็นเก้าในงวดวันที่สิบหกกุมภาและ ผลวันนั้นออกเก้าสี่หนึ่งสามเก้าห้าวิ่งเก้าถูกครับเราถูกวิ่งเก้าเลยครับมาดูครับงวดต่อไปครับสิบหกกุมภาไปใช้หนึ่งมีนานะ วิธีทำเอาสามคูณหลักหน่วยครั้งที่สามแล้วบวกด้วยหลักสิบ สามคูณเจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ด ผลคูณเป็นหนึ่ง หนึ่งมาบวกหลักสิบบนครับหนึ่งบวกเก้าได้ศูนย์อ้าวงวดนี้ได้วิ่งศูนย์พี่น้องครับงวดนี้ได้วิ่งศูนย์และ นำข้อมูลสิบหกกุมภาใช้หนึ่งมีนาได้วิ่งศูนย์ออกสองห้าสามหกศูนย์สามถูกวิ่งศูนย์พี่น้องครับ มาครับมาต่อเลยครับ สามคูณสองเป็นหก หกมาบวกหลักสิบบนคือศูนย์ หกบวกศูนย์ได้หก งวดนี้ได้วิ่งหกพี่น้องครับ งวดนี้เราได้วิ่งคือเลขหก และผลที่ออกสิบหกมีนาเก้าเก้าเจ็ดหกสองหกถูกวิ่งหกครับหกมาทั้งร้อยทั้งหน่วยโอเคครับเราถูกวิ่งหกอีกงวดหนึ่ง ต่อเลยครับด่วนหน่อยนึงครับวันนี้ อ่าไปเลยครับสามคูณสี่เป็นสิบสอง สองมาบวกสองเป็นสี่งวดนี้ผมให้วิ่งสี่รูดสี่ถ้าใครชอบนะ ถ้าใครไม่ชอบห้ามห้ามนำไปใช้เด็ดขาดนี้คือคำเตือน ชอบเหมือนผมค่อยนำไปใช้ถูกผิดไม่รู้ไม่ว่ากัน ได้วิ่งสี่ครับถ้าสี่มา ผมให้สี่ศูนย์ศูนย์สี่ สี่หกหกสี่แล้วสำคัญอยู่ตรงนี้พี่น้องครับ ผมจะเอาชุดที่หนึ่ง และก็ชุดที่สอง แล้วก็ชุดที่สามมาชนกันหมดเลย อ่ะชุดที่หนึ่งได้วิ่งศูนย์พี่น้องครับชุดที่สองได้วิ่งหก ชุดที่สาม ได้วิ่ง สี่ครับ ชุดที่สามได้วิ่งสี่สรุปถ้าตามนี้เม็ดเดียวของเราก็คือศูนย์หกสี่พี่น้องครับ นี้ผมจับชนกันหมดทั้งสามสูตรและสามชุดแล้วนะ เราจะได้ ศูนย์หกสี่ เม็ดเดียวครับอ่ะเป็นยังไงมั่ง ถูกผิดไม่ว่ากันครับ สูตรถ้าเดินต่อเราจะเห็น ศูนย์หกสี่ ในวันพรุ่งนี้ครับ โอเคพี่น้องครับนี่คือวิ่งบนตัวเดียวชนสามสูตรแล้ว ชนออกมาแล้วได้ ศูนย์หกสี่ ถ้าใครชอบค่อยนำไปใช้นี้คำเตือนจากลุงธัชให้โชค มาสูตรนี้เดินทางมาถึงแค่นี้พี่น้องครับก่อนจะจากกันขอบพระคุณพี่น้องทุกทุกคนนะ ขอให้โชคดีจงเป็นของพี่น้องของเราทุกๆคนครับ คลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ